ปราสาทเปือยน้อย สร้างขึ้นในศิลปะขอมแบบบาปวนตอนต้น ราวพ.ศ. 1550 ถึง 1600 ในรัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งแห่งอาณาจักรขอม ผู้ทรงแผ่อำนาจเข้ามายังพื้นที่ที่ปัจจุบันคือภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยมีกลุ่มอาคารทั้งหมดสี่หลัง ก่อด้วยศิลาแลง หิน และอิฐ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านในเป็นที่ตั้งของบรรณาลัย ซึ่งเป็นที่เก็บพระคัมภีร์ที่สำคัญเอาไว้ ส่วนสถาปัตยกรรม เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบบาปวนและนครวัด มีต้นแบบมาจากเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล การค้นพบโบราณวัตถุและศิลปวัตถุสำคัญ คือทับหลังและหน้าบัน ซึ่งมีภาพสลักจำนวนหนึ่ง ทั้งมีส่วนช่วยกำหนดอายุได้ว่า ปราสาทเปือยน้อยสร้างขึ้นในยุคสมัยใด